ครับสวัสดีพี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดแป้งยิ้มซุ้มนะครับเฮ็ดยิ้มซุ้มแบบว่าเขาเฮ็ดขายในท้องตลาดมีขายนะครับพวกคนจีนพวกเวียดนามพวกเฮ็ดแต่พี่น้องนะเดี๋ยวสิพาเฮ็ดพี่น้องว่ามีส่วนผสมมีอย่างแน่นะครับเนาะส่วนผสมของเพิ่นมีแป้ง นี่แป้งข้าวเหนียวนะครับเนาะถุงหนึงแล้วก็แป้งฟาลิ้น แป้งข้าวโพดหรือแป้งอย่างไรพี่น้องก็บ่เข้าใจนะครับเนาะนี่พี่ซีก็บ่เข้าใจว่าเป็นแป้ง นี่หนึ่งถุงนี่หนึ่งถุงนะครับเนาะผสมกันนะครับเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีทำเลยครับเด้อ ครับเป็นจิ้มซุ้มคอแวดนะครับแล้วคอแวดเป็นยังซีก็หั่นเรียกว่ากุ้งบ้านเฮาแหละครับเนาะกุ้งสดครับเราหั่นแล้วก็ผสมปรุงรส ใส่ขิงสับด้วยนะครับใส่ขิงนะครับค่อยหอมนะครับปรุงรสตามใจชอบนะครับเด้อนี่ครับ นี่ครับส่วนแป้งนะครับเนาะนี่เครื่องปั้นนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวใส่นี่แหละปั้นแป้งนะครับเนาะ ครับนี่กำลังต้มน้ำเดือดตบบบบอยู่พี่น้องเลยไปครับไปชมเลย นี่ครับแป้งออกมาผสมกันนะครับเด้อคลุกเข้าให้เข้ากันนะครับเด้อแป้งอย่างละถุงเมื่อกี้เนี่ยพี่น้องนะครับมาคลุกใส่ให้มันเข้ากันพี่น้องทำตามได้นะครับไม่หวงสูตรนะ ครับมาพี่น้องมาปั้นเลยครับนะน้ำให้เดือดที่สุดเลยครับเด้อแป้งของก็จะสุกเด้อพี่น้องไปครับ เทใส่ลงไปเลยพี่น้อง เอาให้เดือดๆเด้อพี่น้องเด้อแป้งเพื่อจะสุกเด้อ ใส่ลงไปแล้วครับน้ำประมาณ200พี่น้อง แล้วก็คนตุลายตุลายเลยพี่น้อง ใส่เครื่องปั้นหน่อยเลยพี่น้องเลยแป้งเป็น ปั้นให้มันเหนียว ให้มันรีดออกมาได้เป็นแผ่น เป็นจิ้มจุ่มเป็นห้าเกานะพี่น้อง พี่น้องก็กิโล โอ้ยตายแล้วตายแล้วพี่น้องเครื่องตายแล้ว ตายแล้วพี่น้องตายแล้ว ไปว่าอะไรเราไปเหนียวแล้วพี่น้อง อุ้ย โอ้ยอยู่แล้วพี่น้อง โอ้ นี่ ปั่นออกมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ปั้นออกมาแล้วนะครับมันจะเป็นอย่างที่นะครับมันเหนียวเหนียวอย่างนี้นะพี่น้องเด้อนี่ครับ นี่ครับเอาออกมาแล้วพี่น้อง มันขยี้เพิ่นเหนียวเข้าไปอีกพี่น้องเลย เนี่ยครับยิ้มซุ่มหรือ ตีตอนตีแป้งนี่ครับต้องตีได้คือคล้ายๆขนมจีนบ้านเขาแล้วพี่น้อง <laughs> ครับ ปั้นเนี่ยมันได้เหนียวนะพี่น้องเด้อ ใครอยากทำกินก็ทำได้เลยครับเด้อเห็ดได้เลยครับเด้อ นี่
นี่มันเป็นแป้งข้าวโพดว่ะ
นี่ครับเอา
ข้าวโพด
แป้งข้าวโพดดิ นี่ครับเอาฟิล์มรัดไปก่อนนะพี่น้องเด้อ นี่ครับเดี๋ยวพี่ซีซีรีส์ต่อไปเบิ้งแล้วมา ตอนห่อให้เบิ้งอีกได้เทียนหนึ่งนะพี่น้องเด้อ มาลุยกันต่อเลยพี่น้องนี่ มารีดแป้งออก เพื่อจะได้เฮ็ดไปห่อกุ้งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับเอาฟิล์มรีดเลยพี่น้องเลย นี่ครับเพื่อที่ได้เฮ็ดเป็นยิ้มซุ้มขายลูกค้าพี่น้องเอ้ย โอ้ แป้งเนียนเลยแท้ว่างวดเนี่ยป่ะ ได้ออกยูทูบไปแป้งเนียนดีเลยครับ นี่ครับรีดออกไปที่ได้ครับรีดจนเพิ่นบางไปพี่น้อง
เอาผู้ใดมาตัดกินเขาเลย
นี่ครับรีดออกมาบางไปเจี๊ยบเลยพี่น้อง ครับใส่ตัวตัดนะพี่น้องเลย เพื่อที่จะไป
บางอันก็มีน้ำมัน
อันบางอันกันนาที่กันพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าบางตลอดเลย <laughs>
ว่างแล้วหนอตาครับพี่เนาะ
นี่ครับ ตัดออกมาเป็นวงวงที่ไหนพี่น้องเดี๋ยวมาไว้แต่ห่อกุ้งนะพี่น้องเด้อ จังแต่เบิ่งอีกเทื่อนึงนะพี่น้องเด้อ
ข้าวกับอิหยัง
นี่ครับ ครับเว้ยนี่ครับ เพื่อจะได้ เงินเพิ่นเป็นยังไงพี่น้องชีวิตครอบครัวร้านอาหาร เฮ็ดเองทำเองขายสดๆเลยเด้อพี่น้อง ลูกค้าเพิ่นมักๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย ครับ ได้ เงินพร้อมหมดเลยพี่น้องบ่แม่นธรรมดาเลยแป้งเพิ่นเหนียว เหนียวด้วยเนียนปิ๊บเลยพี่น้องเอ้ยเอาไปเฮ็ด กินอยู่บ้านได้ๆพี่น้องเด้อนี่ครับ ว่าจะได้เงินเพิ่นพี่น้องเอ้ย เงินเดือน แต่ละเดือน สารพัดสารเพที่เฮ็ดเอาเลย นี่ครับ เก็บพี่น้องเก็บ นี่ครับรีดออกมาแต่ละเทียพี่น้องเด้อนี่ครับ แล้วก็พักไว้ รีดจริงที่จนแล้วจนเบิดแป้งแล้วพี่น้องเอ้ยก็จะได้ ไปบีบใส่กุ้ง ครับ ขอเวลารีดแป้งอย่างน้อยนะพี่น้องเด้อ ลุยต่อพี่น้องลุยไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ไปที่เบรกไว้เป็นระยะระยะเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ใช่มันสิยาวโพด แป้งก็รีดยาก เหนียว พี่เหลือมมาหาตัวกับขายจากบาทว่าพี่เหลือม10 กว่ากิโล ขายที่ละ5ตัวได้เลยพี่น้อง หนึ่งใส่หมอหนึ่งไงพี่น้องเลย เวลาลูกค้าเพิ่นสั่งมา แป๊บนึงนะพี่น้อง มาพี่น้อง อีกเสี้ยนน้อยนึงก็เบิดแล้ว ได้เหือได้พี่น้องเฮียแตกเฮียแตกแล้ว ยังบ่แล้วอยู่ เฮ็ดสดๆขายสดเลยพี่น้องเอ้ยนี่เป็นยังไงบุ เหนียวก็เหนียว ยีดก็บ่ออกพี่น้องเอ้ย เบรกไว้ก่อนนะ รีบ
เรื่อง
ครับนี่ก็รีดออกมาเรียบร้อยแล้วครับได้บักหลายเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ยเมื่อยแง่แตกแง่แตนพี่น้องเอ้ย ว่าจะได้เงินเพิ่น โอ้ย
มันก็ได้อยู่นะยาย
อืมได้อยู่
อืม
ยี่ห้อนี้ได้อยู่เปรี้ยวหวาน
แง่แตกแง่แตกพี่น้องเอ้ย
อืม ไม่เป็นเส้นด้วยยาย
อืม
นี่ครับ
ได้อยู่
นี่ รีดออกมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องไปนี่ไปเบิ้งวิธีการหนีบกับใส่กุ้งนะพี่น้องเด้อ
เอาแล้วมาพี่ดีมา
นี่พี่น้องมานี่แนวหนีบเพิ่นนะครับ เฮ็ดออกมาแล้วก็มาบีบแบบที่เราพี่น้องเลย ก็จะได้เป็นโต นี่ครับ นี่ครับบีบออกมาเป็น กีบเป็นที่พี่น้องเลยนี่ แล้วก็เป็นหนึ่งพี่น้องโอ้ยแซ่บแห้งแท้ๆเลยใส่กับกินกับซอส
แก่แก่
นี่ครับตักกุ้งใส่ที่นะพี่น้องนี่เห็นบ่ ตักกุ้งใส่เกินนี่ กับออกมา นี่ มาพี่น้องมา นี่ กับนี่พี่น้อง นี่สองคนกับเชฟเพิ่น
มาลอกเลียนแบบ
เฮ็ดกินได้นะพี่น้องเด้อเฮ็ดง่ายๆครับเฮ็ดง่ายๆ เนี่ยแตกเนี่ยแตนพี่น้องก็เคยจะได้ โอ้นี่ครับ
วันนี้ขึ้นไปเต้นยังไงขึ้นซื่อๆเตะขึ้นเตี้ยไปเต้นมันที่ตาย
ขึ้นก็ได้ก็ขึ้นเป็นบทเอาขึ้นง่ายใส่แล้วเนี่ยยาว
ขึ้นใหญ่เนี่ย
เอาเนี่ยเราเนี่ยมันไม่ขาย ปาดรถปาดซอยออกงามแล้วก็จะไปมาเป็น อันไม่อยากเข้ากล้อง
โอ้ยเป็นดารา
เนี่ยพี่น้องไหมนี่ เงินเดือนเป็นแสนมึงนั่งเฮ็ดยิ้มซุ้มพี่น้องเลย แสนบาทบ้านเขาได้พี่น้องเลยนี่ครับ นี่ <laughs> เงินเดือนเป็นแสนในคนเนี่ยพี่น้องเก็บยัง
มีคุยทุกเรื่อง
ติดหนี้ทุกเดือน <laughs> ไม่หาว่าติดหนี้ไหมเนาะ เหตุงานวันนี้ติดหนี้เนี่ยเนาะพี่น้องเนาะมาเหตุงานเมียงนอกเมียงนาติดหนี้อย่างเดียวเว้ย รับผู้ใดก็ไปฝันมาจาก ประเทศฝรั่งเศสเมืองน้ำหอม
เมียสาม
นี่ครับมา
ลูกแปด
ง่ายบ้านง่ายซองมาอยู่พี่เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยลูกเต้ามาอยู่พี่เบิดแล้วเมืองไทยไปได้ไปนอนจะละ20 มื้อพี่น้องก็ได้กลับขึ้นมาอีก ครับ น้ำบ่พี่น้อง เดี๋ยวนี้หนึ่งไม่กินมึงแค่หนึ่งไม่กินพี่น้องอยากกินมึงวะ หนึ่งออกมาแล้วว้าย นี่แหละครับที่ประเทศเปพวก เขาเจ้าเฮ็ดไปแช่แข็งไว้น้ำช่องแข็งก็ไปหาซื้อน้ำท้องตลาดมีขายด้วยครับเด้อ นี่แต่พวกอยู่ร้านอาหารพวกยีซีเฮ็ดนี่ เฮ็ดสดๆขายให้ลูกค้าเลยเด้อพี่น้อง ครับ รอเบิ่งอีกจักหน่อยนะพี่น้องเด้อ นี่ครับมีทีร้องหนึ่งไม้พี่น้องเบิ้งนะครับนะหนึ่งใส่ กล้องยิ้มซุ้มทีนะครับเนาะนี่ครับเห็นไว้ได้พี่น้องเนาะนี่ ใส่กับน้ำจิ้ม นี่ครับ ที่ออกแบบเป็นแบบนี้นะพี่น้องเด้อนี่ครับ นี่ ที่ออกมาเป็นแบบนี้ครับเนี่ยที่ละ5ตัวนะครับได้22 กิโลนี่ เสร็จแล้วก็ลองชิมมึงนะพี่น้องเด้อจะสิแซ่บหรือบ่แซ่บ
บอกง่ายไม่หลายเรา700กว่าบาท
อืม เอา นี่ครับเสร็จแล้ว เป็นมาพี่น้อง ถ้าไฟบ่ นะครับเฮ็ดเลยแล้วเดี๋ยวก็บายแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้แล้วพี่น้องนะนี่ครับ ดูสิเลยพี่น้องเอ้ย ยิ้มซุ่ม ทำเอง จัดเองขายเอง นะครับ <laughs> งามบ่พี่น้อง ตัวสวยรวยพี่น้องเอ้ย ครับถ้ามักอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ PGC นำนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดให้พี่น้องชมไปเรื่อยๆนะครับเด้อ ครับพี่น้องเสร็จจากยืนเฮ็ดยิ้มซุ้มมาเรียบร้อยแล้วครับเนาะก็มาหมักเนี่ยขึ้นเสียขึ้นเสีย
ขึ้นเสือขึ้นเสือขึ้นเสือ
ขึ้นเสียพี่น้อง
น้ำมันขึ้นเสื้อ
นี่ครับที่มาหมักให้มาหมักให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับเด้อ
อะไร
ส่วนผสมของเพิ่นนะครับเด้อนี่สเต็ก ของให้ ดาดให้ลูกค้าแล้วครับเด้อ นะครับส่วนผสมของเพิ่นนะครับเด้อ ครับมีน้ำมันหอยพี่น้องใส่ลงไป3พี่น้องเอ้ย3ซ้อนโต๊ะใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ หมักให้ ลูกให้เมียกิน นี่ครับ นี่ก็มากกี้เด้อพี่น้องเด้อหรือแม็กกี้บ้านเขานะครับใส่เข้าไป2ซ้อนมันดีเค็มพี่น้องเอ้ย ตามพริกไทยป่นพี่น้อง ปกติไม่เหล่าพันยัดพร้อมแล้วครับนะแล้วก็ คนตุเละตุเละไปเลยแต่พี่น้อง ผสมเข้าไปเลยครับเด้อ ปกติก็ใส่เอามือขั้นเลยละนี่ออกกล้องเลยไม่อยากเอามือขั้น <laughs> นี่ครับ
มือไม่ได้ล่าง
มือไม่ได้ล่าง เลยควันซ่อนมาคนตัวเละตัวเละพี่น้องเบิ้งนี่ครับเด้อ นี่ครับ แล้วก็ดาดอีกนะครับเด้อเตาดาดเพื่อยีซีอยู่นี่นะครับเด้อ จวดบัดเดียวเว้ย บ่ได้ใส่ทานยากเด้อ นี่ครับแต่เรียบร้อยแล้วครับเด้อ หมักเรียบร้อย นี่ครับหมักใส่ถาดเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับนี่จะแซ่บบ่พี่น้องนี่ครับ ชิ้นหนึ่ง38 ยูโรพี่น้อง แพงมาก ซื้องัวไว้ในตัวหนึ่งพี่น้องได้กิน ครับเสร็จจากเนื้อแล้วมาขึ้นไก่เตะได้พี่น้องเด้อนี่ครับขึ้นไก่เตะไก่กล่องอยู่นี่ครับ ทำไก่สเต๊ะพี่น้องเด้อ นี่ครับที่ออกมาเป็นชิ้นแบบนี้เลยครับเด้อไก่สเต๊ะเลยครับเด้อ ขึ้นได้แล้วก็ค่อยไปหมักอีกทีนึงเนาะ นี่ครับ วิธีขึ้นไก่สเต๊ะ ทำได้นะครับทำตามได้ไม่หวงสูตรพี่น้องแจกสูตรฟรี นี่ครับเป็นชิ้นๆมาที่นะพี่น้องเด้อ ทำไก่เต๊ะต่อเลยครับเด้อ ครับคลิปนี้พี่ซีก็จะบ่มีอย่างไรนะครับแล้วก็ฝากไว้สำเร็จแล้วครับเด้อไอ้เฮ็ดให้อยู่ในครัวให้พี่น้องเบิ่งชีวิตในร้านอาหาร เป็นยังไง ก็จะได้เงินเดือนเพิ่นแต่ละเดือนนะพี่น้องเด้อก็จะได้ส่งกลับบ้านกับยังไปให้ญาติพี่น้องทั้งเมืองไทยเฮาพ่อแม่พี่น้องเฮาได้ใส่อยู่เมืองไทยเฮาลำบากเฮาก็ยอมก็ให้เพิ่นสำบายนะครับเนาะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับบาย